ขอแสดงความยินดีกับชาวเขมรด้วยนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกหรือได้ขึ้นทะเบียนสถานที่ต่างๆ ที่ได้เป็นที่นิยมระดับโลก นั่นก็คือทุ่งสังหารและคุกตวนสเลงที่กักขังและทรมาน คุกตวนสเลงนี่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นโรงเรียนนะก่อนที่เขาจะมาปรับเปลี่ยนให้เป็นคุกและสถานที่กักขังและทรมานนักโทษมากกว่า 15,000 คน ส่วนทุ่งสังหารนี่ก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน สถานที่ที่ใช้ทรมานและประหารชีวิตมากที่สุดของเขมรแดงเมื่อ 50 ปีก่อน หรือว่าจับพวกคนที่แบบว่าหน้าตาดีมีความรู้หน่อย มีองค์ความรู้มีความสามารถเอามาประหารชีวิตตรงนี้ ไม่ต่ำกว่าแสนๆนะผมว่าน่าจะเป็นแสนหรือหลักล้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้สถานที่เหล่านี้เป็นมรดกโลกเนาะมันก็น่าภูมิใจหรอกสถานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเงี้ย ก็น่าภูมิใจอยู่ ก็ยินดีด้วยครับ